สวัสดีครับ ผมโอครับที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Mazda PIJITPHET ขอนแก่นฮะวันนี้นะครับเรามาพบกันอีกคลิป และวันนี้ถือว่าเป็นคลิปก่อนส่งมอบอีกคันหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพิเศษครับ รุ่นสุดคุ้ม และสีที่หายากรุ่นที่หายากที่สุดนะครับ นั่นก็คือ CX3 ของเรานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสีอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปในห้องส่งมอบกันเลยครับ เชิญครับ
ผมเห็นว่าวันนี้มีทีเด็ดด้วยนะสำหรับ CX3 คันนี้
มีทีเด็ดครับ มีทีเด็ดแน่นอนสำหรับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่หายากสีที่หายากอีกรุ่นหนึ่งและของแถมจัดหนักจัดเต็มสำหรับลูกค้าคันนี้นะครับมองว่าคันนี้เซลล์หลาย ๆ ท่านหรือลูกค้าหลาย ๆ ท่านตามหากันอยู่นะครับ และหนึ่งในนั้นวันนี้มาอยู่ที่โชว์รูม Mazda PIJITPHET ของเราครับ เดี๋ยวไปดู นี่คือห้องส่งมอบของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวพาดูห้องส่งมอบของเราภายในนะครับ CX3 2.0 Base สี Poly Metal Grey ครับ ซึ่งมองว่าเดือนธันวานะครับ มีรถผลิตออกมาน้อยมากๆ และน่าจะมองในสต็อกเดือนธันวาไม่ถึง 10 คันด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าไม่เกิน 10 คัน หนึ่งในนั้นมาอยู่ที่เรานะครับ และสีนี้คือสีพิเศษด้วย เป็นสีใหม่ของ CX3 นั่นก็คือสี Poly Metal Grey สำหรับคลิปนี้แน่นอนที่ผมบอกไป เป็นคลิปก่อนส่งมอบรีวิวก่อนส่งมอบสำหรับคันนี้จัดหนักจัดเต็มของแถมมีอะไรบ้าง และออปชั่นของ CX3 รุ่น Base มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสำหรับคันนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยถือว่าเป็นรุ่น Base ที่ค่อนข้างที่จะสุดคุ้ม หรือว่าคุ้มที่สุดใน segment หลาย ๆ ค่ายเลยเขาว่าได้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนั่นก็คือราคา 769,000 บาท ซึ่งไม่รวมสีพิเศษ แต่อันนี้เป็นสีพิเศษเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่เพิ่มเงินนะฮะสำหรับสิ่งที่พิเศษของรุ่นนี้นะฮะมาอันดับแรกเลยนะฮะไฟหน้า เนี่ยครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบหลอดฮาโลเจนพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับที่แยกออกจากโคมไฟหน้านะฮะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนถัดมานะครับล้อขนาด 16 นิ้วนะครับล้อและลายตามที่ท่านเห็นเลยนะครับเป็นสีอลูมิเนียมนะครับ
ผมเห็นเป็นรู้สึกว่าเป็นลายเดียวกันกับตัว Comfort นะตัว
เป็น
แบบเลยใช่ไหม
ใช่ครับสำหรับรุ่น Comfort รุ่น Base นะครับ Base Plus แล้วก็ Comfort คือรุ่นสีลายนี้และสีนี้ทั้ง 3 รุ่นนะครับ ยกเว้นรุ่น Pro Active อย่างเดียวนะครับ ที่จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับสิ่งที่พิเศษไปเลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของด้านข้างนะครับ กระจกที่กระจกแน่นอนครับ Mazda ไม่ทิ้ง DNA แน่นอน อันนี้ก็คือไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ สามารถมองเห็นชัดเจนไม่ว่า ผู้โดยสารไม่ว่าจะผู้ใช้ถนนร่วมมาในทางทิศทางไหนนะครับ ก็จะมองเห็นพวกไฟเลี้ยวพวกนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ถัดมานะครับ แน่นอน Mazda ไม่ทิ้งเลย คือกุญแจแบบ Smart Keyless Entry ซึ่งสามารถล็อกและปลดล็อกได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสเชิญครับ มาด้านใน และพิเศษสุดของคันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากได้เบาะหนังพิเศษเลยครับเบาะหนังสำหรับคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำอันนี้ผมเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับสำหรับรุ่นเดิมๆมาจะเป็นเบาะผ้า คันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินตะเข็บคู่นะฮะ เป็นด้ายสีเงินนี่คือในส่วนของตัวเบาะหนังและของแถมพิเศษสำหรับรถคันนี้นะครับและหลายๆคนนะครับถามว่าเบาะหนังเนี้ยเลือกสีเลือกลายเลือกได้เย็บได้ไหมนะฮะอันนี้บอกทุกท่านโดยตรงเลยนะครับตรงๆเลยว่าได้ท่านอยากได้สีไหนลายไหนได้เย็บสีอะไรเรายินดีที่จะให้คำปรึกษายินดีที่จะดูแลท่านอย่างเต็มที่นะครับและสำหรับของแถมพิเศษนะครับด้านหลังนะฮะนี่คือเปิดขึ้นมาครับจะเป็นถาดยางท้ายรถนะฮะสำหรับถาดยางท้ายรถเนี้ยอันนี้ที่ผมแถมให้ลูกค้านะครับจะเป็นของแท้ทั้งคันเนื่องจากหลายๆท่านนะครับใช้งานในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันไม่ว่าไปตลาดนะครับซื้อของที่มันมีเปื้อนนะครับพวกถุงพลาสติกอาจจะรั่วนะครับน้ำอาจจะหยดลงในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายหรือหลายๆท่านเก็บรองเท้านะครับเพื่อป้องกันเม็ดดินเม็ดทรายเข้าสู่สักราชด้านล่างนะครับเนื่องจากอันนี้จะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับก็เลยแถมให้ลูกค้าไปเป็นพิเศษครับผมถัดมานะครับนั่นก็คือฟิล์มสำหรับฟิล์มคันนี้นะครับผมจะแถมให้ลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิก black carbon ซึ่งเป็นยี่ห้อที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีความเข้มของคันนี้บานหน้าจะอยู่ที่ 40% รอบคันจะอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่ลูกค้าหลายๆท่านใช้งานกันนะครับนี่ก็คือของแถมและการรีวิวก่อนส่งมอบของเจ้า New Mazda CX-3 ของเราคันนี้นะครับและสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับต้องการที่จะทดลองขับต้องการที่จะสัมผัสรถตัวจริงหรือต้องการรายละเอียดของแถมอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยผ่านเพจ Pro Mazda by O หรือ add Line มาครับของผมจะเป็น Line แอดนะครับ @promazda_by.o นี่คือการที่จะทำให้ผมกับทุกท่านแนบชิดกันยิ่งขึ้นสำหรับรถคันนี้นะครับที่ผมบอกไปข้างต้นคันนี้เลยคือถือว่าเป็นรุ่นสุดคุ้มสุดและราคาถูกที่สุดนะครับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรในฐานะที่ผมเป็นเซลล์นะครับซึ่งผมมองว่าคันนี้คุ้มที่สุดราคาถูกที่สุดของเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเลยเขาว่าได้นะครับออปชั่นจัดให้มาเต็มนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย Mazda ถือว่าเป็นที่ 1 อยู่แล้วนี่ก็คือในส่วนของรุ่น New Mazda CX-3 ของเราครับอย่าลืมครับเลือก Mazda เลือกPIJITPHETครับขอบคุณครับ